เนี่ย
ที่มันดังอยู่เมื่อวานอะ
เออ
นี่ contour มาแล้ว
พื้นที่เหรอมัน
อ่า
ดึงจากของจริงเลยใช่ไหม
อ่าใช่อันนี้ว่า
เอ้า นี่คุณจะทำก็เป็นไงก็คือ
ที่ค่อนข้างลาบปะเนี่ย
เออ
ได้เท่าไหร่ก็
ที่ค่อนข้างลาบปะเนี่ย
เลยตอนเนี้ย
ไม่
มันน่าเลย
600,000 ใช่ไหมต้นทุนในราคาซื้อ
ใช่ จุดหนึ่งแล้วกัน
เราตีต้นทุนอันเคสเนี้ยคือเราพอมีตังค์
10 เซน
เออเราจ่ายได้อยู่แล้ว300,000แล้วก็ตั้งค่า
อันนี้10เซนเลย
ไอ้งาน
ก็คือ contour รู้10เซน
ตั้งให้200,000ต้นทุนเรา800,000แต่เราขาย9ได้เท่าไหร่ แล้วเราวิชาเนี้ยไปใช้ เออ แล้วมึงใช้ที่ไหนก็ได้นะลูกบนโลกใบนี้เลยนะ
เอาดิเอาดิ
เออกูบอกว่า
ตายละที่ คอมไม่ไหว
ยอด
10เซนไงมันทีเกินไปครับ
คือมาเนี่ยเอาเลย
อ๋อ
เราเดี๋ยวได้แล้ว
กูขี้เกียจ กูไม่เชื่อมึงต้องทำ
นี่ contour มาแล้ว
อยากมาหาพี่แก
ตรงนี้ที่เราจะไหมครับเนี่ย
มาดิมึงมา
เนี่ยแหละเนี่ย
ช่วงนั้นมึงกูอยู่บ้านยายใช่ไหม
เรา ดูรับได้เลย
แต่ว่าก่อนที่เราจะทำอะไรได้เราต้องทำอะไร
นี่เป็นเนินนะเนี่ยมีภูเขาเยอะมีเนินเยอะข้างหนึ่งตรงนี้
ตัว สนใจหา
ดูเหมือนที่เราเป็นเนินนะ
ถ้าพลาดมาก็พลาดมา
อ่ะโอเคอันนี้คือดูตรงนี้ไหมที่
ก็จังหวะ หลังไหลเมื่อวานเหรอมึงไม่เห็นยังไงเห็นมัน
ตรงไหนครับ ไปไหน
มันซูมลึกลงไปอีกได้ไหมครับ
อันนี้คือตัวฟรีจริงๆมันมีต้องซื้อแผ่นที่เราเรียนกันแต่เราทำไม่ได้
อ๋อ มันจะ เอ้ย มัน real time ไหมครับเนี่ย
มันไม่ real time
ที่เรา
ใช่
ตอนลง
มันไม่ real time
มัน ขึ้นมันเรียนหมดเลย
มันจะ delay ประมาณ
ตรงนี้
มันจะ delay ประมาณสักประมาณ6 เดือน
6 เดือนเรา
ไม่ดิบ้านสองหลังมันเป็นบ้านแล้วนี่
เออ
ใช่ก็มันจะ delay ไม่บางจุดก็ delay นานเยอะหน่อย
พี่วิชิตมันใช่ตรงนี้เหรอ
ลอง
ขยับไปอีกหน่อยไหมพี่ป้อม
เดี๋ยว
นี่ตรงนี้เปล่าเธอดูเธอชี้ให้อาจารย์ถูกเปล่า
เออมันน่าจะเป็นมีบ้านเลย
ไม่มันไม่อัปเดตไง
โอ้ยบ้านหลังนี้
นาน
เขาสร้างมานานแล้ว บ้านสองหลัง
ไม่บางจุดไม่อัปเดตบางจุดอุดรนี่อาจจะไม่อัปเดตให้มันของฟรีไง
ไอตัวไอที่เราใช้กัน
ไม่แต่เราก็ลากโฉนดดิ
เดี๋ยวเราขยับมาฝั่งนี้อีกได้ไหม หรือมันจะใกล้เกินไป
ไม่มีนี่ไงนี่ป่ะ
นี่แหละเออนี่ไง
ฮะ
ยังไม่ถึง
นี่
อันนี้
ตรงนี้แหละ
เอา
นี่ตรงนี้เลย
อาจารย์บอกว่าเสร็จไปแล้วกำลังจะคำนวณปริมาณดิน
เอามันอัปเดตอยู่ดิ
ก็ใช่ครับครับ
เพิ่งทำไปเมื่อกี้นี่บ้านหลังที่เราไปดูเมื่อวาน
คุณชี้ผิด
มันขึ้นในนี้แล้ว
ถ้าอาจารย์ทำโปรเจกต์ช่วยได้
ว่ายังไม่ขึ้นแต่ว่า
ที่เห็นที่ตะวันลงไล่สนุก
เป็นที่ที่เราส่งมา
โอ้น่ารัก
อันนี้ก็มาเหมือนกันเนี่ยมาแล้ว ตรงไหนตรงไหน
ไม่หรอกไอตัวคนที่อยากเริ่มก็จะไม่
ก็นี่แหละ นี่หลังที่เมื่อวานที่เราไปดูคืออยู่ตรงนี้
โอเคอ่ะ
คน
หลังนั้นอยู่ไหนตรงไหนที่เราดูกันอ๋อนี่อันนี้คือรถเมล์
ที่เราถ่ายอ่ะ ที่มันมองโชว์ถ่ายไม่ยาก
อ๋อ
นี่รถเรือหลังคารถทัวร์อยู่เนี่ย
นี่รถทัวร์รถทัวร์อยู่นี่ อ่า
บ้านก็คือนี่เลย
อย่างที่บอกอะความ ภูมิใจถ้ามึงจำได้นะมึง
โอเค อันนี้ที่เราไม่ทำถนนนี้
แล้วที
ใช่
นี้พอขายแล้วก็บอกต่อ
ตรงนี้ด้วยเหรอ
มันยาวขึ้นมาสุดนี้เลย
บางคนที่เหมือนมือภูมิใจแล้วส่วนมัน
ตรงนี้ก็
ต้นไม้บังอยู่ตรงนี้
มีนะ
ใช่มันก็เป็นที่ที่
มันก็จะว้าวเทียบ
เราปรับแล้วเมื่อวาน
โอเค
แล้วก็จะมีฝักมันภูมิใจ
ได้ ถ่าย ที่โฉนดเข้ามาในมือถือเราต่อแปะ
ทีนี้แหละมันจะไม่พอ นี่คือปัญหาของงานช่าง
ที่
มีโฉนดใช่ไหมครับ
เลขที่เหรอ
ไม่
แต่ทีเนี้ยถ้ามันเป็นอ่ะมันก็จะมองที่ดินว่าเออที่จะทำอะไรไม่ต้อง
ขนาดทรงโฉนดอะ ไม่แต่ตอนนี้เราต้องมาตี เองอะตีระยะ
มึงจะปล่อยเช่าแต่ว่า
อ๋อ
แต่ว่าแอเรียให้ดูว่ากี่ไร่ไงว่ายังไง
ไป
เนี่ยระยะตรงไหนอะตรงนี้เริ่มมุมนี้เนาะ
มันได้
กับมูลนั่นแหละ
หลายตัว
มาจะถึงนั่นแหละ
อ๋อเดี๋ยวปิดที่ก่อน
คือถ้าอาจารย์บอกว่าเดือนครึ่งเนี่ยบอกกูไปเดือนครึ่งเราไปโอนเอาไปใช่ไหม
อ่ะ ก็ ไล่มาจากมุมนี้เนาะนี่จุดนี้ใช่ไหม
ครับตรงนั้นแหละประมาณนั้น
แล้วไงต่อตรงนี้
อย่างเคสเนี้ยเราทำสัญญา
อันนี้ถึงตรงไหน
มา
ว่ามันเป็นอะไรเขาเรียกว่าบ้านสั่งสร้าง
เหรียญนี้ มัน จะกลางหมูนี่ตรงเนี้ย
เรา
นี่
ครับ
นี่เหรอ
ก็คือให้ลูกค้าผ่อน
แล้วไงต่อ
แล้วก็ไป
จริงๆแล้วคือใช้ลูกค้าแต่
นี่
นี่แล้วก็
มัน วิ่งงาน
นี่คือแปลง
ไปหนึ่ง
อ๋อก็คือให้
ประมาณนี้เนาะ
คือเราจะยื่นกู้ให้นะ
ครับ
โอเค
คะวันนี้แต่ว่า
แล้วไงต่อ
ลูกค้ามาก่อนสมมติมันจำมา
แล้วก็ อีกแปลงหนึ่งอยู่ตรงกลาง
แล้วแต่
เดี๋ยวมาดูก่อน
ราคาถ้าอยู่คร่าวๆก็จะประมาณ2 ถึง 5 ล้านแต่ถ้าบ้านเกิน 2 ล้านก็จะขอแสนนึง
เอามา โอเคเก็ตละ
คราวนี้เสร็จปุ๊บก็จะบอกว่า
เอาตรงนี้ก่อนครับ
ทีนี้ทางโครงการก็จะทำเรื่องสินเชื่อให้ลูกค้าที่เหลือลูกค้าผ่อน
ประมาณนี้เนาะ เข้าก่อน
คุย
นะ
ครับ
กับทางแบงก์ อันนี้ทางโครงการก็จะดำเนินการก่อสร้างให้
อ่ะ อันนี้คือ
แล้วก็
นั่นหมายความว่าลูกค้าเริ่มผ่อน
โอเค
แบ่งกลาง
เพราะบ้านก็จะหมดไว
ตรงนี้
แต่จริงๆก็คือใช้ลูกค้าจะกู้
ยาวมาถึงนี่
นั่นแหละแต่ว่าที่
อีกแปลงตรงนี้
เราดีอย่างคือถ้าเราโอนเป็นชื่อเราอะ
สาม
นี่ตรงไหนประมาณนี้ตรงนี้นะ
ตรงกลางเลยครับแล้วยาวมาถึงฝั่ง
ที่ วันแรก นั่นคือ cash flow เราก็จะมี
ตรงนี้ คร่าวๆนะ
ครับ
แล้วดึงตรงนี้
ไม่ต้องรอให้บ้านเสร็จแล้วไปโอนแต่
ให้มันขนานกันกับถนนเลย
จะมาล่าช้างานก่อสร้าง
อ๋อโอเค
แล้วก็คนงาน
มันเป็นถนนนะ
ถ้าเกิดว่าคนงานยังไม่เสร็จ
ประมาณนี้
ครับ
นี่ตรงนี้
ก็จะมานั่งซ่อมกำแพงเขา
อ่ะ เข้าเดี๋ยวเอาจริงก็ไปกว่านี้
แล้วตัวนี้จะเป็นสามล็อกล็อกละ 70 ตารางวา
แต่ว่าใน cash flow ของเราถ้าใช้
อันนี้คือลงกันแล้วลงกันเลย
ครับ
ลงกันก็ลงกัน
อย่างนั้นมันมีความเสี่ยงในการที่ว่าจะขายได้ไหม
อันนี้พื้นที่กี่
แต่ถ้าเราไม่
อันนี้คือพื้นที่ทั้งหมดคือ
ได้แน่
1 ไร่พอดีเหรอเนี่ย อันนี้วัดได้1 ไร่พอดี 1,600 ตารางเมตรของเราพื้นที่เท่าไหร่
สามไอ้สองแปลง ของคู่โนกับแปลงที่เหลืออยู่เท่าไหร่
ก็บวกไปที่70คูณ4แล้วก็56 70คูณ4 74 28บวก56 8 9 10 13 336ตารางวา
คูณอีก4 คูณ4 เท่าไหร่
คูณ 4
หลังมันก็ลงมาหมด
นับป่ะพี่
ถ้างั้นตรงนี้ต้องเพิ่มมาอีก เพิ่มมาอีก
1,314ตารางเมตร
อย่างนี้
อันนี้เกินนะเนี่ยของเราเกินนะ ตอนนี้ของเราวัดได้1,600
ไม่
1,608 เนี่ยถ้าตามดาวเทียมเนี่ยวัดได้1,608อันนี้เป๊ะนะ ต้องลากผิดแน่นอนเลยลากใหญ่กว่าเป็นจริงแน่นอน
ลาก ครับ
อันนี้น่าตรงนี้แค่ตรงนี้มั้งผมว่า
ใช่ใช่
บวก
เนี่ยไม่เส้นนี้ผมว่าน่าจะแนวอาจจะแนวผิด
แนวนั้น
อาจจะแนวนี้มั้ง
ลดลงไป
อาจจะแนวนี้ป่ะ
ลอง ลดลงไป
นี่ก็ได้หมด
คืออันนี้มันเป๊ะนะอันนี้หลอกไม่ได้
เหรอ
อันนี้อ่ะอันนี้เราดู
อันนี้ใช่
อันนี้เขาดูตรงไหน ที่กำลังจะสร้างอ่ะ
เนี่ย
หลายๆ
อ่ะ1,300ลงมาแล้วคือจริงๆเนี้ยเราต้องมีวงรอบเป๊ะๆคือต้องมี
ไม่ที่มัน
CAD คือเอาจริงๆอ่ะจะต้องเอากล้อง survey ไปยิงวงรอบ
เออ
แล้ว import เข้ามาแล้วมาวาง นึกออกไหมคือถ้าเอาแบบเป๊ะๆเลยก็คือแต่นี่เรากะด้วยตาไง
แล้วเราวัดได้ไหม
ได้
จากนี้
ได้ดิเนี่ยวัดนี่ไง
จากนี้ไปถึงมุมนี้
นี่ไงวัดได้เลยเนี่ย
อ่า
46
7 7 3 21
เนี่ยวัดได้เลยเนี่ย
มันแค่21 เมตร
ตรงไหนระยะไหนระยะไหน
อย่างนี้
อ่ะอันนี้แปลว่าอันนี้ผิดอะไรไหมเนี่ยอันนี้ผิดอันนี้
ครับแต่ว่ามันยาวไป
ยาวไปอันนี้ได้เลยเนี่ยเลื่อนได้เนี่ยเลื่อนได้
เลื่อนมาให้มันได้ประมาณ 21
นี่ อันนี้ก็วัดได้เลยเนี่ยเลื่อนมาได้ นี่เราก็เลื่อนมาตามแนวนี้ วิธีการเลื่อนคือเลื่อนอย่างนี้
เอ้ยไม่ใช่ หน้ากว้างเท่าไหร่
แต่ละแปลงอ่ะ
เออ
14 คูณ 20
เออ14คูณ
ตรงนี้20ใช่ไหม หรือเลื่อน
14ครับ
14ใช่ไหมอ่ะ
เออ14เดี๋ยวก่อน14มันต้องคูณ3มันมี3แปลง42 เมตร
ตรงนี้42
ครับลากไป 42
42 มากันก่อนอ่ะ42
ด้านนี้20
อันนี้20ใช่ไหม คร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวปรับไประยะอีกทีให้ละเอียด เดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อน อ่ะ20
ครับ
แล้วไงต่อแล้วฝั่งนี้เท่าไหร่ เท่ากัน
เท่ากัน
แล้วอ่ะแล้วตรงนี้เท่าไหร่
ของคุณโดนเป็นเท่าไหร่
14
อันนี้ว่าได้ตอนนี้อยู่ที่1,400เมื่อกี้กดได้พันเท่าไหร่ 1,200
ของคุณว่ามัน 85 ตารางวา
1,400นางสี่ได้เลย
อ่ะก็ถ้ามีระยะเป๊ะๆก็เป๊ะนะอันนี้เราดาวเทียมนะอันนี้หลอกไม่ได้ error เล็กน้อยไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่น่า error เป็น10 ตารางเมตรอะไม่ถึง
ไอ้ ด้านนี้เท่าที่ผมจำได้นะครับเข้าตรงจุดแคบๆนี้8 เมตร
อันนี้ผมลากยาวป่ะอย่างนี้ป่ะหรือ
อ่าครับใช่
อย่างนี้เนาะ อย่างนี้เนาะ
เออ8 เมตรตรงนี้
โอ้
อ่ะไปไหมพอดีจริงอ่ะ
อ่านั่นแหละ
ดีลบทิ้งนะ
ครับ
เมื่อกี้เราได้1,200เนาะ นี่คร่าวๆนะคร่าวๆให้ดูว่าเห็นไหมทำเงี้ยปุ๊บแล้วก็ develop ผ่านนี้เลยทำอะไรผ่านนี้หมดเลยก็จะจบเลย1,390ก็ไม่เป็นไรก็ปรับไปเรื่อยๆระยะเราไม่ได้อย่างเงี้ยอย่างงี้จบแล้ว
อืม
แล้วก็มาคำนวณได้ต่อไปตรงเงี้ยเราต้องการถมที่สมมตินะเราต้องการถมที่ใช่ไหม สมมติต้องการถมที่กี่ตารางเมตร ถมเท่าไหร่ก็ต้องมาดูระดับอะ
สูงสูงไอ้1 เมตร
ไม่ปกติคือตรงเนี้ยเราไม่รู้ contour ไง
อ๋อ
ก็
เออมันต้องเอาพื้นที่จริงมาคำนวณนะ
ใช่ต้องมี contour ซึ่งก็ต้องจ้างคนมาทำ contour แต่ถ้าเราดูด้วยวิธีการของนี้ ก็คือถ้าเราเอาตรงนี้เป็นหลักนะ ก็คือเราเอา contour ของตัว 3D ของไอ้ตัวโปรแกรมเนี้ยเป็นหลักเนี่ยก็ทำได้นะแต่มันจะนั่นอะไร มันจะหยาบไปเฉยแต่ก็ พอเช็คได้นะ แล้วก็มากดตรงเนี้ยแล้วก็มาเดี๋ยวดูก็ได้ เนี่ยโอ้เป็นเนินขึ้นนะเนี่ย ด้านนี้เป็นเนินนะเนี่ย ด้านนี้เป็นหลุมนะเนี่ย
เนิน เนินเนินสูงเลยยังไม่ได้ปรับ
ใช่เป็นเนินสูงถ้าดูอย่างเงี้ยถ้าดูอย่างเดียวเนี่ยอันนี้เป็นเนินสูง
ใช่ สูงเกือบ2 เมตรเลย
ใช่ใช่
จากที่เห็นเมื่อไปเห็นเมื่อวานคือปรับมาแล้ว
ใช่อ๋อ โอเค อันนี้
สูง2 เมตร
ผมเอา 0.5 แล้วกัน
1.5
x 200คือถ้าเราถ้างานใหญ่กว่านี้
แล้วมันมีตึกหนึ่ง
ตรงเนี้ยมันจะช่วยให้เราสามารถคำนวณได้ก่อนที่ผมจริง
เพื่อนกูอ่ะ
อืม
ถ้าเราถมไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะ
ผมปัจจุบันก็
เราสร้างร้านใน200,000
ไร่ละ120,000
ไม่ราคา
นี่ไง
สูงเมตร
คือเรามา renovate มึงสามารถเบิกโฉนดมาแบ่งแยกได้ เข้าใจปะ เออมันติดจำนองอยู่ที่กูยังไม่ช่วยลูกค้าแทนที่มึงจะขาย2 ล้าน 4กูเลยเพื่อนกู2 ล้าน 8แต่กูยังไม่ได้จ่ายนะกูโอนเสร็จกูขาย ขายเสร็จกูให้มัน
นี่ไง
มึงก็เอามา renovate
ที่เรา ระดับ
แบ่งที่ดินเราก็มีความรู้
เช็คระดับไปเลย ตรงนี้ระดับเท่าไหร่
ที่ดินไง มึงก็ไปแบ่งที่ดินขายประมาณ 500,000
ตรงนี้ ลบ 0.42
ค่าที่มันก็2 ล้านกว่าทีนี้ก็ใส่
ตรงนี้ 0.08
ค่า มึงก็ขายเป็นยูนิตละ2,800เข้าใจปะก็จะได้
ตรงนี้ 0.58
ช่วยกัน มันก็จะแบบมึงก็ไม่ต้องมีทุนแล้วนะ เออ
ตรงนี้คืออ๋อ 1 เมตร
มันก็แบบขาย2 ล้าน 4มาปีนึงแล้ววันนี้กูบอก แต่ทำเลนั้นมันใครอยู่ใครก็อยู่ซื้อบ้านก็อยู่ใหญ่
158
ใช่ไหม
แปลว่าตรงนี้เป็นเนิน
ช่วยกันเลยนะกับแปลงที่เราซื้อความหมายของเรา
ตรงเนี้ย ใช่ไหมตรงนี้เนี่ย
เรา
อันนี้เป็นเนิน
ที่มันแค่กันแล้วทำ
เนี่ย
อันนี้เนินบ้านเขาบ้าน
ใช่อันนี้เนินลาดตอนนี้ที่เราเป็นอย่างเงี้ยลาดลงอย่างเงี้ย
ที่เราเห็นว่า
เนี่ยถ้าดูจากดาวเทียมเนี่ย
อืม
ใช่ไหมลาดลงใช่ไหมเนี่ยลาดลงซึ่งตรงเนี้ย
ครับ
เข้าใจว่า
ตรงหน้าที่ดินเนี้ยเราสูง นี่
การที่กับการเช่
ตรงนี้อยู่ที่ 1.58 ส่วนตรงนี้ลบ
อืม
0.5 นั่นเองคือ2เมตรพอดี
อืม
เนี่ยลบ 0.42 และความหมายคือด้านหน้าเนี่ยคือระดับบวก
ครับ
1.58 แต่ด้านหลังเนี่ยคือลบ 0.42 1.58 บวกกับลบกับลบ 0.5 ก็คือ2เมตรนั่นเองหน้า ด้านนี้ต่างกัน2เมตร
อืมใช่
เอาเป็นพวกนี้
เนี่ย
ครับ
อันนี้ แม่นเหรอเนี่ยผมไม่รู้ผมไม่ได้ว่า
แม่นเพราะว่า
อย่างน้อยนึง
มันยังผมยังตอนที่ผมยังไม่ได้ปรับลงอ่ะ
คิดว่าเป็นหนี้
วัด
ยังไม่เข้าใจเลย
อ๋อ
วัดมันก็เกือบ2 เมตรแล้ว
เนี่ย เรื่องจริงเนี่ยผมไม่ได้โกหกนะอันนี้
ใช่
เนี่ยระดับนี่คือเนี่ย 1.58 เนี่ย ได้ละสมมติเราจะทำอะไรดีเดี๋ยวทำให้ดู สมมติถ้าเราจะลองเดี๋ยวผมวิวนะ
ลงปีของตัวเอง
วิว
จ้างช่าง
เดี๋ยวผม
แล้ว
อย่างเงี้ยถ้าเราจะเริ่ม เดี๋ยวลบทิ้งก่อนแมว ตายละที่ดินผมอยู่ไหนเนี่ย เอามา อ่านดูก่อน เละ ไปไหนละที่ดิน เฮ้ย อยู่นี่ตรงนี้
ไม่ต้องการหุ้นส่วนว่า
เละ อย่างเงี้ยถ้าต้องการวางท่อระบายน้ำสมมติเราต้องการคำนวณท่อระบายน้ำใช่ไหมสมมตินะผมลากให้ดูเนี่ย ดูแบบผมคำนวณนะอันนี้สมมติอันนี้คือ
ความ
สมมติตรงนี้นะ
แบ่งที่กันหมด
ตอนนี้กี่เมตรนะ
อืม
เนี่ยเมตรคุกนะ แล้วผมก็ย้าย layer ให้เป็นท่อ ระบายน้ำคอนกรีต300 มิลลิเมตร สมมตินะอันนี้กดปุ๊บถามว่ามันยาวกี่เมตรกดปุ่มนี้นะ โปรแกรมจะคำนวณให้เลยว่ากดเลือกปุ๊บเลือก ท่อระบายน้ำ หรือว่าความยาวเป็นเมตร คำนวณเลยครับว่าเนี่ย85 เมตร นี่
อืม
แล้วก็กดปุ๊บจะบอกตำแหน่งให้ด้วย นี่รอไหมครับ
โอ้ bim ใช่ไหมเนี่ย
นี่ระบบ BIM มันต้องอย่างนี้
bim ทำ ว่ามันถ้ามันทำได้อย่างนี้มัน
นี่ไงเป๊ะ
ได้ทุกอย่างเลยแล้ว
เวลาเนี่ย developer นะชอบเลยเพราะอะไรไหมดาวเทียมขึ้นมากดปุ๊บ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 มาสามารถส่ง BOQ ออกมาได้เลยนั่นเองรู้เลยว่าต่อไป manhole manhole กี่จุด manhole ก็ต้องมี manhole ถูกไหม อันนี้ manhole เราก็มาทางนี้ manhole make component manhole พุทตั้งชื่อ manhole สมมตินะ manhole นี่ตั้งชื่อโมนะ add สมมติ add 10 เมตรก็คูณตามนี้ไป10 เมตรสมมตินะอันนี้สมมตินะ แล้วก็คูณกับอีก11ตัว ประมาณนี้ จุดนี้ยาวไปแล้วไม่เป็นไร ประมาณนี้ อันนี้ก็จุดนี้ อันนี้ก็นี่สมมตินะ อ่ะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย ทำให้ดูเลยว่าเป๊ะ BOQ เป๊ะบอกเลยว่า estimate เนี่ยที่ดินเนี่ยเป๊ะ อ่ะอันนี้หาร6อย่ารู้ว่ามีกี่ manhole กี่ตัวกี่ชุดก็กดตัวนี้ กดบวกแล้วก็เลือกจำนวน กด apply 13 ชุด ตำแหน่ง
อืม
ใส่รั้วกี่เมตรเหล็กกี่อัน
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยดูนะเดี๋ยวทำเหล็กให้ดู
เราต้องซื้อ
ฟรีไงก็จอยให้ฟรีตอนเนี้ย อ่ะ ทำให้ดูใส่เหล็กให้ดู ทำให้ดูนะใส่เหล็กอ่ะที่บอกว่าเหล็กอ่ะมันเขียนยากแค่ไหนทำให้ดูสดๆเลย ดูนะ ผมทำให้เหล็กให้ดูเลยเหมือนแบบแคทเลย ระบบ BIM ดูนะ เริ่มแรกอะไรกดปุ๊บดูนะเหมือนเล่นเกมเลยผมออกแบบมาให้เหมือนเกมที่สุดอะ คือ easy and fun อะให้ดูนะว่าง่ายแค่ไหน อย่าเกเรนะอย่าเกเรนะจะโชว์ขายของ
ขายจริงมากขายแบบว่าเกิน
อ่ะเดี๋ยวเอาเวอร์ชัน2020
ดำเท่าไหร่เครื่อง
อ่ะ อันนี้ตัวนี้ตัว50,000ครับ
ถูกหวยมาว่า
อันเนี้ย
โอ้ย
คือ
อะไร
เริ่มแรกปุ๊บเราทำตามแบบสมมติผมเลือกกดนี้กด footing อ่ะผมเลือกฐานรากแผ่สมมตินะ
เออเออ ตั้งแต่
บ้านเราหลังฐานรากเป็นฐานอะไรฐานรากอ่ะ
บอกไปมาสองตั้งแต่
กว้างยาวเหรอ
ไม่ฐานรากฐานรากครับ
เออเป็นเจ้าแม่
เป็นฐานรากแผ่หรือเข็ม
แค่
ฐานรากเท่าไหร่ครับฐานเท่าไหร่
ได้ถูก
ฐานรากบ้าน
เมตรเมตรเมตร
ไม่คูแพ้ไม่คูเมตรหนาลึกเท่าไหร่ครับ
บ่อย
ลึกนี่ลึกจากพื้นดินเหรอ
ตัวหนาคอนกรีต
15
15เซนเหรอ
15 15 หรือ20
โอ้โหทำไมบางอย่างจุด20เซนเนาะ
20
20แล้วเหล็กเป็นข้ออ้อย12 dB 2 8x8 หรือ
ครับ
6x6 หรืออะไรหรือตะแกรง
8 คูณ 8
8 8เส้น8เส้นเหล็กละรอบมีไหม เหล็กละรอบ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะใส่ไว้หน่อยนะครับอ่ะ save ใช่ไหม แล้วเวลาทำแบบนะแล้วก็ วิธีการแบบคือเราก็มาเขียนโปรแกรม
อ๋อแต่เราต้องตั้งค่าพวกนี้ไว้ก่อน
แล้วก็ ใช่เซตแบบก็ดูแบบมากลางแล้วก็เริ่มก็กด ปึ๊บ footing มาแล้วดูนะผมจำสบายไม่ได้นะอันนี้เมื่อกี้น่าจะเป็น4ก่อน แล้วก็3ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เมื่อกี้บอกเท่าไหร่2ใช่ไหม
สอง
2แล้วสุดท้ายนี่แหละ
สาม
ก็คือ3อ่ะสมมติอันนี้คร่าวๆนะที่ผมจำไม่ได้แล้วด้านนี้เท่าไหร่ด้านนี้ อันนี้ 4แล้วก็มันมีด้านนี้ใช่ไหม
ขาย
ด้านนี้มันมีด้านนี้นิดนึง
มีไม่สาม
3เลย อันนี้คร่าวๆคร่าวๆนี่ผมไม่รู้
เก้า
ประมาณนี้ กด ปุ่มนี้ อ่ะต่อหม้อคร่าวๆนะ
ก็นี่ไงไม่มี
ป้าบ เสร็จ
ไม่ต้องบอกมันทำบ้านธรรมดา
ป้าบ เสร็จ เป็นไง
อ๋อมันจะลิงก์มาจากไอ้นี่เลยใช่ไหม
แล้วก็ 3.5
เราตั้งไว้แล้ว
ป้าบเสร็จเรียบร้อย
ทำไมมันง่ายจัง
อ้าวก็ผมเป็นคนแล้วดูต่อนะใส่เหล็กนะดูนะ ใส่เหล็กให้ดูนะ แล้วเรากรอกไว้แล้วใช่ไหม
เสียเวลาเรามาสร้างมันบ่อย
เรียบร้อยนี่เหล็กมาบอกผมเลย
อืม
แต่ตรงนี้คือเหล็กมันไม่ได้เพราะว่าผม covering ไม่ได้เอาใหม่ พอดีต้องแบบ covering ก่อน covering มากไป ระยะ covering มันมากไป covering 5 7.5 เซนง่ายมากไป
อ๋อเรามาใส่ตั้งค่าพวกนี้ไว้ใน Excel ก่อน
ใช่เอาตายละ เอ็น
ที่แบบว่าร่วม
โอ้โห
เวลาคุยกัน
เป็นกรรมอ๋อมีสองอันเดี๋ยวปิดก่อน
คุยกัน ช่วยฉันได้ไหมคุณไปหาอะไรเสียคุณแบบว่าใครสินเชื่อที่ไหน ช่างผู้รับเหมานู่นนี่นั่น ไม่มีแบบ จัดฉากแบบ เหมือนกัน
เอาใหม่ ปิดไปก่อน Excel มันลั่น มันมีหลายตัว เอาใหม่ คือต้องก็เหมือนกับกลางแบบอะเรามาดูเราก็มา ดูมาตรฐานก่อนว่าระยะ covering เท่าไหร่ เดี๋ยวเอามา
หลังคาก็เขียนไว้แล้วใช่ไหม
หลังคาก็
บินมา
ทำได้ใช่
บินมาใช้แบบนี้ได้เลย
ก็เขียนหลังคาก็เขียนหลังคาอันนี้ก็ระยะ covering ไม่ได้7.5 เซนไม่ได้หรอกว่ามันบางไป ก็คือ covering ก็มันก็จบแล้วอันนี้ก็แก้ใหม่ แก้ใหม่ก็กด
จริงๆมันเราไม่สังเกตก็ดี ถ้าเป็นสถานการณ์มันคนเขาจะไม่
เรียบร้อยมาแล้วใช่ไหม
อืม
อันนี้ ต่อไปเราก็เขียนต่อทุกอัน
แต่มันก็ทำให้เรารู้ว่าเราตั้งแต่ภาพเราเสียมันก็ไม่ได้ใช้ การที่
ป้าบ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  เห็นไหมครับ สบายละ นี่ไงเสร็จแล้ว อ่ะว่าความยาวเหล็กใช่ไหมอยากรู้ว่าใช้เหล็กกี่เมตร กี่เส้น ก็ใช้ตัว Quick BOQ Quick BOQ นี่ผมมีไหมไม่มี ก็กดปุ๊บแล้วก็รันเหล็กเงี้ยมันก็รู้เลยว่าเหล็กยาวกี่เมตร ผมพอนึกออกไหมครับ
มันคูณไป อัตโนมัติเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อ่ะใส่คานก็ได้เอาคานมาใส่ มันจะคำนวณได้เลยครับแล้วก็ต่อไปก็คือเราก็มาเขียนคานอ่ะผมเอาคานมั่วๆนะเพราะว่าอันนี้ไม่คานก็กด 2D แล้วก็เขียน 2D ได้เลยนะกดคาน มันก็เอาคานที่เราใส่เซตค่าไว้มา คานอันนี้เสา แล้วนี่ footing แล้วก็พื้น โปรแกรมก็จะเอาค่า Excel ที่มานั้นเราไม่ต้องเขียนแบบเองครับ AutoCAD มาแล้ว
แปลง 2D เป็น
ใช่
Excel ออกให้เลย
นี่กดคอลัมน์ป๊าบเรียบร้อยเสามาแล้ว สิข้ออันนี้
ให้มาเช่าบ้าน
แล้วก็ต่อไปก็คือ beam กดป๊าบ beam มา นี่คือระบบ beam เห็นไหมมันไม่ยากอย่างเราคิดเราไม่ต้องจ้างใครนี่ เรียบร้อยคือเอาแบบมาเลยแล้วมาแปลงอย่างนี้เป็นทีดีเลยไม่พอดูนะไม่พอใส่คานนะอ่ะเสาไม่ใส่ละใส่คานให้ดูอยากได้คานใช่ไหม อยากเห็นเหล็กใช่ไหมกด 3D กดคานเลือกคาน B อะไร B2 ใหญ่หน่อย B2 กดทีละตัว each กดโอเค กดปั๊บมันใส่เหล็กให้เลย นี่
อืม
นี่เสริมพิเศษด้วยนะกลางคานด้วย แล้วมันรู้เลยว่าเหล็กกี่เส้นเลย เนี่ย นี่ทำมือเดียวนะ นี่ผมทำมือเดียวเนี่ย คนอื่นนี่ต้องหลักคนละแข่งนะ easy and fun เห็นไหม เนี่ยให้ดูเนี่ยเห็นไหม
เละออกมาเลยเป็น
จอยเนี่ยเรียนเนี่ยจอยโอนให้เนี่ยส่งโปรแกรมให้เลยแล้วก็เข้าไปเรียนได้เลยฟรี
ไม่ได้เอา
เนี่ย
ไม่ได้เขียนจอ
เห็นไหมครับเนี่ย อ่ะนึกภาพออกเนาะถอดได้หมดเลย เอาแบบนี้มาเปลี่ยนเนี่ยใช้เวลาไม่ถึงวัน กลายเป็นทีดีถอดวัสดุได้หมดเลย
ถ้าผมถอดแบบนี้ได้ก็ไม่ต้องไปจ้างเขาเขียนแล้วดิ ไม่ให้เขาเซ็นไม่เฉย
คือโดยจรรยาบรรณเนี่ยเราควรจะปฏิบัติตามจรรยาบรรณแต่บางอย่างถ้าเราช่วยเขาทำได้เราก็ให้เขาเซ็นอย่างเงี้ย
ไม่มันแบ่งปันไปทำ
ใช่ก็คือใช่ไม่ก็คือว่าบางถ้าเขาทิ้งงานหรือเขาทำช้าอย่างเงี้ยเราก็ป้องกันตัวเองได้นะ แต่ทำเองได้ไม่เป็นไรแต่เวลา แบบโครงสร้างตรงนี้จะต้องมีแบบเหล็กก่อนเราจะคิดเองไม่ได้หมายผมเข้าใจไหมคือถ้าเรามาเขียนเองมันไม่ถูกต้องแต่ถ้าเขาให้เขาเขียนโครงสร้างมาให้เรา
ยาฮูเหรอ
คือ
อืม
ถ้าให้เขาคำนวณโครงสร้างให้เรามา แต่ไม่ต้องจ้างเขาทำโมเดล ไม่ต้องจ้างให้เขาเขียนแบบก็ได้
อืม
เรามาทำเองได้แต่ขออย่างเดียวขอให้เขาบอกว่า
คือมันละเอียด มากกว่าที่เขาเขียนมาเลยครับ
ใช่แต่ปัญหาคือเขาต้องเป็นคนบอกว่า
ใช่
อันนี้เราต้องไปจ้างวิศวกรให้เขาใส่ให้
ครับอ่า นั่นแหละตัวนี้
แต่ถามว่าโมเดลให้ก็ไม่ต้องก็ได้เราทำเองได้
นี่เออจริง
แต่ตรงนี้ต้องใส่ก่อนโดยวิศวกร
จริง
อย่างเงี้ยฐานล่างอย่างเงี้ยเราคิดเองไม่ได้อย่างอันนี้ให้อาจารย์ยุทธนาทำก็ได้
อืม
จบ จริงๆทำได้แต่แผ่นพื้นนะ
แผ่นพื้นเลย
แผ่นพื้นกี่แผ่น วายเมตรแผ่นพื้นกี่ตารางเมตร
อืม
ตะปูกี่ตัว
จนโอออกมาเป็นหลังเลย
ก็ทั้งหลังนะเดี๋ยวทำให้ดู ก็บอกแล้วไงว่าผมสอนคน1,500 คนอยู่ตอนนี้ ผู้รับเหมาเริ่มมาใช้กันแล้ว
คือสโลพี่ไหม
เนี่ยผมอันนี้ให้ดูในบ้านเอาบ้านตัวอย่างให้ดูแล้วกัน
จะได้ไหม
เอาบ้านตัวอย่างของนักเรียนคนหนึ่งแล้วกันให้ดู
มันก็จะ
ตอนนี้มีคนส่งการบ้านมาทำ BIM เนี่ยประมาณหลายเอาบ้านหลังนี้ก็ได้
ที่คนเป็นอารมณ์
ที่ทำมนูนอันนี้ผมคุยกันแล้วแชร์ดูได้ อันนี้ผู้รับเหมาเหมือนกันแล้วก็เป็นเนี่ยดูดิ
มือแล้วทีนี้ก็
ละเอียดไหมครับเนี่ยผู้รับเหมา เนี่ยเหล็กทั้งหมดเลย อันนี้ครับ
อืม
แล้วมาดูว่า BOQ มันเป็นยังไงเดี๋ยวผมติดตั้งโปรแกรม อันนี้ไปที่ Product Connect เลย
ไม่แต่เรา
อันนี้เป็น plugin ผมถอดราคา
ว่า
นี่อันนี้อนาคตเนี่ยวัสดุก่อสร้างจะดึงได้เองหมดเลยนะ
อืม
อันนี้คือกำลังทำอยู่นั้นความหมายคืออนาคตเนี่ยอยากจะได้โมเดลอะไรไม่ต้อง
ไม่ต้องเขียนอืม
สร้างผมลิงก์ให้หมดทั้งประเทศไทยเลย
อืม
ลากมาวางปุ๊บราคามาเลยกาได้เลย อันนี้กำลังทำมันอยู่แต่ไม่ละนี่กดตรงนี้ปุ่มนี้
แล้วมันลิงก์กันด้วยไฟล์นามสกุลอะไรตัวกลาง
SKP ไง SketchUp ครับ
อ๋อทุกอย่างต้องเป็นสกิเราเป็นแบบนี้เลย
ก็เหมือน AutoCAD DWG DXF เนี่ยตะปูเนี่ยเขารู้เลยกดตรงนี้ปุ๊บพี่ธรรมนูญจะรู้เลยว่า ใช้ตะปูกี่ตัว กี่กิโลนั้นสั่งในภาคอ่านตะปูเลยดูเนี่ยตะปูไหม
อืม
สีทากันสนิมกี่ตารางเมตร ครอบหลังคากี่ชิ้นเอางี้อ่ะบ้านหลังเนี้ย ยิปซัมบอร์ดหนา9 มิลกี่ตารางเมตร ดูได้เลย ไม่ต้องเนี่ย ถ้าเหมาตารางเมตร310เนี่ยเรารู้เลย
สร้างไปหมดสร้าง
เนี่ยดูนะกดตรงนี้
ล้านสี่
อ่ะเดี๋ยวลืม
ประหยัดค่าหลังคาใช่ไหม โดนค่า สิ่งล้อมอ่ะ
เดี๋ยวผมต้องกดอัปเดตก่อน
แสงเนี่ย
sync ก่อน คือหลักการก็คือใช้ database เราต้อง
ใช่
develop database ให้ได้ก่อน
เออนั่นผมรู้แล้วว่าไง
เนี่ย ก็คือเนี่ยมันยากตรงเนี้ยมัน
คือจะให้มัน ได้เอาพุตออกมาแบบนี้คือ
ก็คุยกับเนี่ยว่าสั่งอะไรบ้างฝ้ายิปซัมบอร์ดหนา9 มิลโครงข้าวอะไรเหล็กตัว C อย่างเงี้ยเราก็ต้องไปนั่งแกะว่าเชิงชายอะไรเชิงชายตัว C ไปเงี้ยไหม channel ของ SCG เชิงชายอะไร ยี่ห้ออะไรเชิงชายเข้าไปใช้ของยี่ห้ออะไร SCG ผมไม่รู้ว่า ก็
ตอนนี้ TOA มันลงมาทำตลาดเลย
เนี่ยมาเล่นแล้วขนาดขายสีอยู่ดี
TOA ลงมาเล่นมาเล่นพวกฝ้าหลังคายิปซัม เออกูใช้อยู่
ก็ประมาณนี้เนาะใช้ทำดูประมาณนี้
ๆครับ
มันก็จะรู้แล้วว่าอย่างเงี้ยแล้วก็กดก็พิมพ์ออกมาเป็น BOQ ได้เลย
ก็หลักการผมก็เข้าใจอยู่แต่ คือ
ก็คือพอกลุ่มสี่ทุกอย่าง TOA เลยพอ
ที่ผม ไอ้นี่ก็คือ มันต้องเริ่ม
แล้วก็ไป OEM เอาแล้วก็
ตั้งแต่เริ่มเขียน 3D ที่เราต้องใส่
เนี่ยหลังเนี่ยใช้อยู่ก็ลอง
วัสดุใส่อะไรตั้งแต่แรก
ใช่ใช่ใช่ครับ
กูได้ราคา
กำหนดวัสดุกำหนด
ส่งแล้วนะ
นี่ตั้งแต่แรกแต่ตอนเราเขียน
ใช่ครับ
จากการ
ใช่ครับใช่
จากการ
เดี๋ยว
มันถึงจะมาลิงก์กับ database ตรงนี้ได้
เรียนซ่อมบ้าน
นั่นแหละนั่นแหละเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละเขาเรียกระบบ
ก็คือได้ราคา
BIM คือจริงๆมันไม่ใช่เรื่องยากเลย
แล้วแต่ว่าคือเราจะเป็น member ตรงกับ
คือหลายคนคิดว่ามันเป็นเรื่องยากแต่จริงๆแล้วมัน
คือสนิทกับเซลล์นะ
เป็นเรื่องปกติ
ก็ ผมเห็นในวิดีโอที่พี่สอนน่ะก็
นั่นหมายความว่าเวลา สมมติมันซื้อสี
ครับ
ถ้าเป็นเสาเราก็สร้าง component ขึ้นมา
1,500 แต่กูซื้อได้ 1,000
เราก็กำหนดเข้าไปอย่างนั้นคือมันลิงก์ได้อัตโนมัติอยู่
จริง
ใช่ใช่ใช่อ่ะ
แล้ว
ทีนี้เวลาเรามา
ทำให้ดู print BOQ ให้ดูเป็นยังไงดีกว่า
ถ้าเราเป็นคนทำ
เดี๋ยวให้ดู print BOQ เดี๋ยวให้ดูสุดท้ายอ่ะให้ดูว่ามันจบด้วย BOQ นะไม่ได้จบแค่ Data Model นะ
ดีก็สนุก
ให้ดูครับเนี่ย สมมติของพี่ธรรมนูญที่ทำใช่ไหมที่นี่เป็นนักเรียนในคลาสผมนะเขาเก่งมากเลย ก็กดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็กดแค่ refresh ความหมายคือถ้าลูกค้าเปลี่ยนแบบ เราเปลี่ยน BOQ ได้ real time นะ
อ๋อใช่
ถ้าเราไม่มีตัวนี้นะลูกค้าขอต่อเติมอะไรเนี่ยคิดเป็นวันคิดเป็น2 วันกว่าจะจบพระเจ้าคนอื่นทำอีกเนี่ยเขาไม่ว่างงานอีกโอ้
อันนี้แก้ได้เลยนะ
อันนี้เราแก้เองถูกไหมลูกค้าต่างเติมในห้องประชุมนั้นบอกลูกค้าเลยเนี่ยพี่ทำอย่างนี้เพิ่ม 5,000 นะทำอย่างนี้เพิ่ม 200,000 ให้เขารู้เลยว่าราคาที่เพิ่มเท่าไหร่เลยบางทีเราเหมือนตัดสินใจเองนะเราจะต่อเติมอย่างเงี้ยบางทีเราคิดว่ามันต่อเติมแล้วมันถูกใช่ไหมเอาจริงๆแล้วมันไม่ใช่ ไม่ได้บัตเจ็ตที่เราต้องการอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ย คือถ้า บางคนรับเหมาบ้านไปก็เจ๊งนะเพราะลูกค้าทุบสร้างใหม่ทุบสร้างใหม่อย่างเงี้ย
ใช่
อันนี้มันบานปลายอย่างเงี้ยอ่ะได้ละอย่างงี้ก็ราคา บ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่ พี่ธรรมนูญคิดราคาว่าจาก 3D model ก็ตกบ้านหลังนี้ถ้าเราดูตาม BOQ นี้นะ ถ้าเชื่อตามว่าราคาวัสดุนี้นะ บ้านของพี่ธรรมนูญก็อยู่ที่ราคา 1,235,000อ่ะพิมพ์ BOQ มาดูเดี๋ยวเช็คดูไงกดตรงนี้ Excel แล้วก็เข้าฟอร์มป.4 เลย ก็คือถ้าเป็นงานราชการก็ใกล้ๆเคียงกันก็กดตรงนี้รอเดี๋ยวโปรแกรมมันจะรันให้แล้วมันจะเข้าฟอร์ม Excel ให้ดูนะ ปกติครับเราทำ BOQ แนบเจอแบ็คหัวเรื่องอะไรเดี๋ยวจะดูฟอร์ม ตอนนี้คือเราจะละเอียดมาก ไม่ได้หยาบเลยกดโอเคแล้วก็เลือกชื่อโครงการ ตำแหน่งโครงการ เลือกกดโอเค print BOQ เลย นี่ BOQ print real time นะแก้ปุ๊บถ้าแก้โมเดลปุ๊บ BOQ เปลี่ยนตามเลย real time นั่นความหมายคือทำโมเดลครั้งแรกปุ๊บแล้วเราโครงการนี้เสร็จเราก็เปลี่ยนอีกแบบนึงราคาก็ real time เลยไม่ต้องจ้างคนทำ BOQ แล้ว นึกออกไหมครับเนี่ยมาแล้วเนี่ยดูนะครับเนี่ยชื่อโครงการหล่อไหมแล้วก็นี่คือหน้าปกแรก นี่คือหน้าปกนี่เลยออกมาแบบนี้เลย อันนี้คือ1.5 ล้านรวมค่า VAT รวมกำไร 15% ภาษี VAT 7% แล้วนี่คือ breakdown ละเอียดมาก เอาแบบว่าเนี่ยละเอียดที่สุด จบเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกระบบ BIM
ถ้าทำในหลังนี่มันน่าทำนะ save ได้เยอะเลย
ทีหลังเดียวก็ทำได้เนี่ยนักเรียนนะครับผมก็หลังเดียวก็ ประมาณนี้
โอ้โห
ใช่ไม่ยากไม่ยาก เราเข้าไปดูเลยครับบรรยากาศ 1,500 คนในห้องเรียน มันต้องเริ่มอ่ะ
ถ้ามีเวลาได้นั่งศึกษามันได้อยู่พี่แต่ว่า พอจะมานั่งดูความสักหน่อยมันก็หางานมาให้ทำแล้ว
ก็หามือขวาในปวสครับปวชมาช่วยดิเราต้องการเติบโตถูกไหมต้องการ growth ถูกไหม บางอย่างเราก็หา partner ทำ ประมาณนี้ประมาณนี้ หรือจ้างที่ผมก็ได้ทำให้ก็ได้ เด็กทำให้ก่อนแล้วก็เราก็ไม่ต้องทำเองแค่ใช้เป็น
เดี๋ยวจะสร้างอีกสักหลัง เป็นโมเดล
มีคนอุดรหลายคนนักเรียนผมก็ได้เดี๋ยวผมติดต่อให้ก็ได้คนอุดรนักเรียนคลาสผมก็เยอะ ก็ให้เขามา ช่วยงานกันเลยถูกไหมเปิดได้เครือข่าย ช่วยเหลือกันถูกไหม
อืม
เดี๋ยวถ้าเอาจริงอะเดี๋ยวผมหาให้ผมประกาศในห้องเรียนได้ว่า ใครอยู่อุดรนะคนต้องการทำโมเดล BIM อย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็มาคุยกันเองตกลงราคากันเองตามความพอใจแล้วกันเพราะมันไม่มี rate อยู่แล้ว ประมาณนี้ครับ get ต้องว่า BIM คืออะไรเนี่ยนะครับ
เอาหลังที่แบบจะเป็น